สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ 24 กันยายน 2567 ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ส่งมอบของบริจาคช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยทางภาคเหนือค่ะ เวลา 14 นาฬิกาวันที่ 24 กันยายน 2567 ที่ลานเดอะสแควร์ด้านหน้าบลูพอร์ตหัวหิน นางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำพร้อมคณะ นางสาววิรังรองจากมณีนายกสโมสรโรตารี่หัวหินและคณะ นางสาวพิยาดาชัยศรีนายกสโมสรอินเทอร์แรกโรงเรียนหัวหิน นำสิ่งของพร้อมส่งมอบกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยทั้งจังหวัดเชียงราย จังหวัดหนองคายและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งช่วงนี้อยู่ในระหว่างการฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหาย ซึ่งทั้งสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำนั้น ได้บริจาคเงินจำนวน 70,000 บาทผ่านไปยังรายการถนอมจัดให้ และสโมสรโรตารี่หัวหินได้ร่วมบริจาคส่งไปยังสโมสรโรตารี่ภาค 3300 รวมไปยังสโมสรโรตารี่ภาคเหนือแล้ว วันนี้ได้ร่วมกันบริจาคเสื้อผ้า เครื่องอุปโภคบริโภค ที่ประกอบด้วยเสื้อกีฬาจำนวน 400 ตัว เป้สำหรับใส่ของกว่า 300 ใบ รวมทั้งของใช้จำเป็นส่วนหนึ่ง นำส่งมอบให้กับนายโชคชัยวงศ์จักรพัฒน์กรรมการผู้จัดการบลูพอร์ตหัวหิน โดยบลูพอร์ตหัวหินได้ร่วมกับมูลนิธิไอแคร์ประเทศไทย เปิดจุดรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายและพื้นที่ใกล้เคียง สามารถร่วมบริจาคสิ่งของจำเป็นต่างๆ เช่นน้ำดื่ม เสื้อผ้า ข้าวสารอาหารแห้ง และของใช้จำเป็นอื่นๆ และยังคงเปิดจุดรับบริจาคไปจนถึงวันที่ 30 กันยายนนี้ ทั้งนี้เพื่อรวบรวมนำส่งมอบไปยังมูลนิธิไอแคร์ประเทศไทย มีพี่น้องประชาชนชาวหัวหินรวมทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทยอยมอบสิ่งของมาอย่างต่อเนื่อง เปิดรับบริจาคตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ทั้งนี้ผู้บริจาคยังสามารถสแกน QR Code ได้ นายโชคชัยวงศ์จักรพัฒน์กรรมการผู้จัดการบลูพอร์ตหัวหิน กล่าวว่าเป็นที่ทราบดีว่าทางภาคเหนือของจังหวัดเชียงราย จังหวัดหนองคาย รวมถึงจังหวัดอื่น ๆ ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ปัญหาจากดินโคลน วันนี้ทางบลูพอร์ตหัวหินก็ได้รับความอนุเคราะห์จากสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ สโมสรโรตารี่หัวหิน สโมสรโรทาแรกโรงเรียนหัวหิน ร่วมบริจาคสิ่งของจำนวนมาก และจะเป็นผู้นำส่งให้กับทางมูลนิธิไอแคร์เพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยตอนนี้ อุทกภัยครั้งนี้ถือเป็นภัยธรรมชาติที่ร้ายแรง ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานรวมถึงพี่น้องชาวหัวหิน ที่ส่งทั้งสิ่งของและกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย คนไทยไม่ทิ้งกัน
ครับก็ ในการรับบริจาคนะครับซึ่งตอนนี้เราทราบดีว่าที่ทางภาคเหนือของเราจังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็รวมถึงจังหวัดอื่นๆด้วยเนี่ยตอนนี้ประสบ อุทกภัยนะครับน้ำท่วมและรวมถึงเรื่องของปัญหาจากดินโคลนซึ่งตอนนี้เนี่ยทางพวกเราชาวหัวหินนะครับแล้วก็อีกทั้งตัวของบลูพอร์ตเองนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำแล้วก็ทางโรตารี่นะครับที่ได้ร่วมกันบริจาคให้กับทางโดยผ่านทางบลูพอร์ตเป็นผู้นำส่งให้กับทางมูลนิธิไอแคร์นะครับเพื่อไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับซึ่งต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
เสื้อกีฬา
แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยนอกเหนือจากนี้เนี่ยทางนอกเหนือจาก น้ำดื่มอาหารแห้งนะครับก็ยังมีเสื้อผ้าโดยเฉพาะของทางสมาคมเองก็ยังได้มอบเสื้อกีฬานะครับ
400
400 ตัวนะครับรวมถึงเป้อีก
เป๊ะ
300 นะครับซึ่งต้องกราบขอบพระคุณมากครับซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่ประสบภัยในครั้งนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
330 ค่ะก็ในอุทกภัยครั้งนี้นะคะถือเป็นภัยธรรมชาติที่ร้ายแรงซึ่งทางครอบครัวสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำได้มีการรวบรวมเงินเพื่อบริจาคนะคะไปแล้ว 70,000 บาทโดยผ่านรายการถนอมจัดให้ วันนี้เรามีเสื้อนะคะเป็นเสื้อกีฬาจำนวน 400 ตัวเป็นเป้สำหรับใส่ของให้ผู้อุทกภัยนะคะประมาณ 330 ใบก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนอกจากนั้นเราก็ยังมีของแห้งบางส่วนนะคะที่มอบบริจาคผ่านทางบลูพอร์ตหัวหินไปเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ก็ได้มีส่วนร่วมในการที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะคะ ซึ่งทางโรตารี่ภาค 3330 เอง มาเพราะว่าทางหัวหินเนี่ยจะมีพันธมิตรเป็นบลูพอร์ตที่เป็นตัวแทนสื่อกลางนำสิ่งของเนี่ยไปช่วยบริจาค แต่ของทางภาค 3330 ของเราเนี่ยก็ได้ช่วยเป็นมีการระดมเงินแล้วก็ ส่งไปยัง ภาคของทางสโมสรทางเหนือนะคะของโรตารี่ ฉะนั้นเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วก็คนไทยไม่ทิ้งกันค่ะ
หนูนายกสโมสรอินเตอร์แลกโรงเรียนหัวหิน ขอพูดให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ขอให้น้องๆนักเรียนที่เป็นเยาวชนเหมือนหนูที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ รอดปลอดภัยแล้วก็มีความสุขนะคะ ต่อไปขอบคุณค่ะ
อุปนายกสโมสรอินเตอร์แลกโรงเรียนหัวหินก็ขอให้กำลังใจนะครับเยาวชนทุกคนให้รอดพ้นจากภัยพิบัตินะครับ
งานแถลงข่าวส่งเสริมการท่องเที่ยว Let's Go ประจวบชวนเที่ยวค่ะ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 24 กันยายน 2567 ที่ชั้น 3 ศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานการแถลงข่าวการจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายการท่องเที่ยว Let's Go ประจวบชวนเที่ยว ร่วมกับนายที่วัดแจ่มสว่างนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นางสาวพัชรศรีสมบัติทวีพูน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผู้แทนสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และนายอาชวัน กงกนันท์ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นางธัญชนกจอมทรัพย์ ผู้อำนวยการภาคสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ศูนย์กลุ่มจังหวัดให้บริการ SME ครบวงจรภาคกลาง 2 จังหวัดเพชรบุรีร่วมแถลงข่าว ร่วมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากหลายภาคส่วน ภาครัฐ ภาคเอกชน พร้อมด้วยผู้ประกอบการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและสื่อมวลชนร่วมงาน โดยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นเมืองหลักสำคัญทางการท่องเที่ยวของประเทศ ด้วยพื้นที่ทั้ง 8 อำเภอ ซึ่งมีสภาพทางภูมิศาสตร์และกายภาพที่เป็นปัจจัยหนุนศักยภาพทางการท่องเที่ยวของจังหวัดได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้จังหวัดมีวิสัยทัศน์สำคัญในการเป็นเมืองท่องเที่ยวนานาชาติ ซึ่งจะนำไปสู่การช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจโดยรวมของจังหวัด โดยมุ่งเน้นการใช้กลไกการท่องเที่ยวให้เกิดการเดินทางกระจายไปทั้ง 8 อำเภอ เป็นการกระจายประโยชน์ลงไปในพื้นที่อย่างทั่วถึง ลดความเหลื่อมล้ำ ซึ่งจะอำนวยประโยชน์แก่ผู้ประกอบการและประชาชนในท้องถิ่น นายที่วัดแจ่มสว่างนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กล่าวว่า การจัดงานดังกล่าวจะมีขึ้นในวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2567 ณ ลานด้านหน้าศูนย์การค้ามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน ซึ่งเป็นกิจกรรมสำคัญของสมาคม ถือเป็นการเปิดตัวสมาคม วัตถุประสงค์ต้องการส่งเสริมการเดินทางท่องเที่ยวทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สมาคมได้นำผู้ประกอบการท่องเที่ยว โรงแรม สินค้าชุมชน การแสดง และอาหารพื้นถิ่น ผลิตภัณฑ์ของดีทั้ง 8 อำเภอ มาออกบูธในรูปแบบงาน Consumer Fair เสนอขายในราคาพิเศษที่นักท่องเที่ยวจะหาได้จากภายในงานนี้เท่านั้น โดยเฉพาะ voucher โรงแรมที่พักชั้นนำในอำเภอต่างๆของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ขณะนี้มีประมาณ 25 บูธ พิเศษสุดคือมีการจับรางวัลบัตรโดยสารเครื่องบินจากสายการบินไทยแอร์เอเชีย และการแสดงดนตรี ได้ทั้งของดีราคาพิเศษและความบันเทิง นายอาชวัน กงกนันท์กล่าวว่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานประจวบคีรีขันธ์ให้การสนับสนุนการจัดกิจกรรมของสมาคม ซึ่งเป็นภาคเอกชนด้านการท่องเที่ยวของจังหวัด เป้าหมายเพื่อโหมการเดินทางท่องเที่ยวในช่วงฤดูกรีนซีซั่นของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงไปยังอำเภอตอนล่างของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รวมถึงจะใช้โอกาสนี้ในการสื่อสารเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ การท่องเที่ยวและของดีอำเภอต่างๆของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สร้างการรับรู้ให้พี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมงานในช่วงวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ตุลาคม 2567 สุขทันทีที่เที่ยวประจวบคีรีขันธ์ จักรยานยนต์ขับรถตัดหน้าเก๋งได้รับบาดเจ็บค่ะ เมื่อเวลา 19 นาฬิกาวันที่ 23 กันยายน 2567 ที่ผ่านมา ร้อยตำรวจโทศิวกรกิจวงพัก รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งชนรถจักรยานยนต์ บริเวณจุดกลับรถถนนเพชรเกษมขาล่องใต้ หน้าร้านแซบอีหลีหนองแจง อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี มีผู้ได้รับบาดเจ็บ1ราย จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกู้ภัยสว่างสรรเพชรเข้าให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ที่เกิดเหตุเป็นบริเวณจุดกลับรถ พบรถจักรยานยนต์สกูปปี้สีแดง ป้ายทะเบียน 8369 จังหวัดเพชรบุรี ในสภาพถูกชนด้านขวาจนได้รับความเสียหายล้มอยู่กลางถนน ใกล้กันพบผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บนอนร้องครวญครางอยู่ในที่เกิดเหตุ1ราย ทราบชื่อผู้บาดเจ็บคือนางสาวกรณพัฒน์ยศกิจอายุ 23 ปี ชาวอำเภอชะอำ กู้ภัยเข้าให้การช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น ก่อนเร่งนำตัวส่งรักษาโรงพยาบาลชะอำ ถัดมาพบรถยนต์เก๋งสีแดง ป้ายทะเบียนกไก่ชชิง 8640 จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในสภาพกันชนหน้าแตกกระจกหน้าแตกได้รับความเสียหาย โดยมีสาวชาวอำเภอหัวหินอายุประมาณ 40 ปีเป็นคนขับ ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เบื้องต้นจากการสอบสวนทราบว่าสาวหัวหินกำลังขับรถมุ่งหน้าไปอำเภอหัวหิน พอมาถึงที่เกิดเหตุได้มีผู้บาดเจ็บขี่รถจักรยานยนต์ออกจากซอย ข้ามถนนตัดหน้ารถเก๋งอย่างกระชั้นชิดทำให้ตนเองเบรกไม่ทัน จึงชนร่างกระเด็นมากระแทกกระจกหน้ารถได้รับบาดเจ็บดังกล่าว และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable TV หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอคลื่นความถี่ 88.75 เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ